ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้มิกกี้เสรถสวยมากับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมก็คือรถ Toyota Cross จี อาร์ นั่นเองนะสำหรับใครที่คุ้นเคยกับ Cross มาสังเกตคันนี้กระจังหน้าจะมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะนะฮะเพราะว่าตั้งแต่กันชนหน้าเป็นไปถึงกันจังหน้าเลยนะครับคันนี้พามาดูฮะสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Cross จี อาร์ นะครับ เป็นผลงานการเคลือบแก้วนะครับที่มาจากทางร้านเราเป็นคันแรกของร้านนะครับแล้วก็ลูกค้านะนอกจากติดฟิล์มกันร้อนวีคูแล้วก็มีการเคลือบแก้วเมกาเซรามิกด้วยนะครับคันนี้นะใช้เวลาการทำประมาณสองวันนะครับรวมติดฟิล์มกันเป็นสามวันแต่ที่จริงเราสามารถกดลงมาได้สองวันนะเพราะว่าคันนี้รถเป็นรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกมาจากศูนย์ เดินทางอาจจะเข้าบ้านมาแป๊บนึงแล้วก็มาที่ร้านผมเลยนะฮะก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะมีความสวยงามในระดับ ตัวผิวสีเลยผมเปิดไฟสีเหลืองเพื่อให้เห็นว่าผลึกเมทัลลิกนะครับมีความต้องแสงกับวัสดุเป็นสีสีเหลืองมากๆอย่างนี้ท่านเห็นนะครับสีของรถเนี่ยมีความเงาฉ่ำมากขึ้นนะฮะเกิดจากปฏิกิริยา การแข็งตัวของน้ำยาเคลือบแก้วที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีดำสีขาวหรือสีด้านข้างตรงนี้ก็ตามตรงซุ้มล้อก็ตามนะครับสวยงามหมดนะยิ่งไปอยู่ตรงส่วนสีดำนะครับจะมีความเงาที่มากกว่าตรงสีขาวอยู่แล้วจะเห็นผลึกเมทัลลิกด้วยในส่วนของตัวนี้นะครับ Toyota Cross จี อาร์ จะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระจังหน้ากันชนหน้าหลังคาหูกระจกนะฮะรวมถึงล้อแม็กด้านนี้ด้วยนะครับล้อแม็กจะมีความสวยงามโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะฮะก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ทุกอย่างที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยผมเคลือบแก้วทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ล้อแม็ก บางคนตรงนี้นะครับสีนะครับสีดำด้านกระจกนะครับในส่วนของกระจกหลายๆคนตกใจว่ากลัวจะไปเคลือบข้างในผมเคลือบแต่ข้างนอกนะครับเพราะว่าในส่วนของข้างในจะเป็นเรื่องของฟิล์มฟิล์มคันนี้ติดฟิล์ม V-Kool นะครับซีรีส์ วี เค สามสิบ รอบคันเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะมีความสวยงามมากๆเลยสี เท่ากันทั้งคันแล้วก็เรื่องของการปกป้องแน่นอน V-Kool ขึ้นชื่อเรื่องของความเย็นที่สุดใสที่สุดในตลาดนะครับในส่วนของไฟท้ายที่ท่านเห็นอยู่ตอนตอนนี้นะฮะก็เป็นไฟท้าย Toyota Cross นะครับที่เป็นเวอร์ชั่นของตัว จี อาร์ Racing อย่างนี้ครับเห็นไหมก็จะเป็นสีอย่างนี้ปกติจะมีสีแดงผสมด้วยตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มองจากด้านหลังก็จะรู้เลยว่าเป็นตัว จี อาร์ นะครับก็เป็น Limited Edition อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ใครๆหลายคนต้องการจะเก็บรักษาสภาพเขาไว้นะครับด้วยวิธีการเคลือบแก้วก็ตามติดฟิล์มเพื่อรักษาภายในก็ตามหรือติดฟิล์มใส่กันรอยรอบคันเพื่อเพื่อกันรอยแล้วค่อยไปลอกอีกทีตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้าพามาดูคันข้างในเล็กน้อยนะฮะในส่วนของ Toyota จี อาร์ คันนี้ใหม่มากนะฮะยังไม่แกะออกเห็นไหม จะมีในส่วนของเบาะนะครับจะมีนี่สัญลักษณ์ จี อาร์ ตรงนี้อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ่ม Push Start นะครับ จะมีนี่ครับคำว่า จี อาร์ อยู่ด้วยนะครับก็อันนี้ที่ผมเห็นชัดๆนะครับ ชัดๆเลยก็คือตัวรุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะเราเข้ามาดู การทำงานของเราตลอดคันนี้ก็เป็นการ present นะครับการส่งงานสวยๆอย่างนี้ทุกคันเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจนะฮะว่าร้านนี้ทำอะไรกับรถเราบ้างนะครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับแล้วก็ใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้ครับติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้มิกกี้เสียรถสวยยินดีให้บริการนะครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปกับความสวยงามของรถที่อยู่ด้านหน้าผมไปก่อนสวัสดีครับ